สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิสมัยบุญไทยสงฆ์หัวหน้าพยาบาล โรงพยาบาลนาโพนะคะ วันนี้นะคะดิฉันจะ เชิญชวนท่านนะคะมาแนะนำ จุดบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของอำเภอนาโพของเรานะคะ ตามดิฉันมาเลยค่ะ
ก็ได้ เอส เอส
ค่ะ จุดที่หนึ่งในการให้บริการนะคะ เมื่อประชาชนเดินมาถึงนะคะ เราก็จะมาชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดอุณหภูมิก่อนนะคะ ว่าผู้ที่จะเข้ามาฉีดวัคซีนนั้นมีอุณหภูมิมีไข้หรือเปล่านะคะ แล้วก็น้ำหนักเท่าไหร่ซึ่งจะต้องเอาไปลงข้อมูลนะคะ ค่ะ จุดต่อไปนะคะเป็นจุดที่สองเป็นการลงทะเบียนรับบัตรนะคะ ซึ่งการเข้ารับวัคซีนแต่ละครั้งนะคะ เราก็จะลงทะเบียนเหมือนเราเหมือนกับเราไปใช้บริการที่โรงพยาบาลเลยนะคะ เนื่องจากที่นี่เป็นหอประชุมอำเภอนาโพนะคะ เรา เดิมทีเราจะฉีดที่โรงพยาบาลนะคะ แต่ในการที่จะรับจำนวนผู้ฉีดจำนวนมากถึงหกร้อยคนเนี่ย เราก็จะต้องใช้สถานที่ที่กว้างขวางมากกว่า เพื่อให้ได้จัดการ Social Distancing ได้นะคะ ก็จึงได้มาใช้ที่ห้องประชุมอำเภอนาโพแห่งนี้นะคะ จุดแรกเป็นการลงทะเบียนนะคะ ก็เหมือนเปิดวิสิตของโรงพยาบาลนะคะ
ทำบัตรโรงพยาบาลทั่วไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ จุดที่สามนะคะ ก็จะเป็นจุดของการคัดกรองนะคะ ประวัติแล้วก็วัดความดันโลหิตนะคะ เนื่องจากว่าการที่จะฉีดวัคซีนร่างกายจะต้องแข็งแรง แล้วก็จะต้องมี ข้อบ่งชี้ที่อันตรายน้อยที่สุดนะคะ ซึ่งถ้ามีความดันโลหิตสูง เราก็จะให้พักแล้วก็วัดใหม่นะคะ ซึ่งถ้าพักและวัดใหม่แล้วนะคะ ความดันโลหิตไม่ได้ลดลงนะคะ เราก็อาจจะต้อง ให้ท่านเลื่อนไปเป็นครั้งถัดไป หรือว่าอาจจะต้องดูแลด้านการรักษาโรคความดันโลหิตนะคะ นอกจาก โรคความดันโลหิตแล้วนะคะ ก็จะมีประวัติการเจ็บป่วยอื่นๆ และข้อบ่งชี้อื่นๆ ที่เราอาจจะต้องงดหรือว่าเลื่อนไปในการฉีดวัคซีนนะคะ ค่ะ จุดนี้นะคะ จุดที่สี่เป็นการตรวจสอบประวัตินะคะ ซึ่งเมื่อเรานะคะวัดความดันโลหิตแล้วนะคะ ผ่านพร้อมที่จะฉีดได้แล้วนะคะ เราก็จะส่งมาที่ เจ้าหน้าที่นะคะในการ ตรวจนะคะ ตรวจสอบประวัติว่าประวัติเรียบร้อยถูกต้อง มีสิ่งใดที่จะมีปัญหาในการฉีดวัคซีนหรือไม่นะคะ ถ้าไม่มีปัญหานะคะ เราก็จะส่งไป ในจุดถัดไปนะคะ ซึ่งเป็นจุดที่ห้านะคะ ที่ห้านะคะ เป็นจุดของการลงข้อมูลนะคะ ก็จะเป็นการลงข้อมูลในการ ประวัติของผู้มาฉีดวัคซีนนะคะว่ามีประวัติอะไรบ้างนะคะเพื่อที่จะให้เป็นลงในข้อมูลของโรงพยาบาลนะคะซึ่งก็จะลิงก์เข้าไปที่โปรแกรมของ ฮอส เอ็กซ์ พี นะคะก็จะมีประวัติในโรงพยาบาลด้วยนะคะตรงนี้ก็เป็นจุดลงข้อมูลนะคะจุดต่อไปนะคะจุดที่หกเป็นจุดเรียกคิวนะคะเพื่อที่จะ เข้าไปฉีดวัคซีนนะคะ ในการเรียกคิวนะคะเราก็จะมี ติดล็อต นะคะว่าวัคซีนที่จะฉีดนะคะแต่ละคน ล็อตที่ฉีดชื่อวัคซีนอะไรล็อตที่อะไรนะคะแล้วก็ ลงเวลานะคะซึ่งเราจะมีนาฬิกาจับเวลาอยู่ด้านนี้เนื่องจากว่าหลังจากฉีดวัคซีนเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องให้นั่ง พักสังเกตอาการสามสิบนาทีเพื่อที่จะดูว่า หลังจากฉีดสามสิบนาทีท่านมีอาการผิดปกติอะไรไหมมีการแพ้หรือเปล่าหรือว่ามีอะไรที่ อาจจะต้องให้ได้รับการดูแลนะคะก็ขอเชิญมาดูจุดต่อไปเลยนะคะจุดต่อไปนะคะเป็นจุดที่เจ็ดนะคะเป็นจุดของการฉีดวัคซีนนะคะซึ่งจุดนี้นะคะก็จะเป็นการบริการฉีดวัคซีนจริงแล้วนะคะซึ่งเราก็จะมีเตรียม บุคลากรนะคะเภสัชกรแล้วก็พยาบาลนะคะคอยฉีดวัคซีนให้ท่านนะคะซึ่งในการฉีดวัคซีนนะคะเราก็จะเลือก แขนข้างที่เราไม่ถนัดนะคะซึ่งหลังจากฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะเราก็จะไม่ให้ออกกำลังกายไม่ให้ ใช้แรงนะคะแขนข้างที่ที่เราฉีดวัคซีนนะคะ ค่ะค่ะจุดต่อไปนะคะเป็นจุดที่แปดนะคะก็คือจุดที่จะนั่งสังเกตอาการนะคะหลังจากที่ท่านฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะท่านก็จะมานั่งสังเกตอาการนะคะอยู่ฝั่งนี้นะคะซึ่งการ หลังฉีดวัคซีนนะคะก็จะ ดูว่าท่านมีอาการอะไรไหมนะคะหากท่านมีอาการนะคะที่อาจจะต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีนะคะ เราก็ได้เตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะคะในการช่วยฟื้นคืนชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้านะคะรถ Emergency ที่เราสามารถช่วยฟื้นคืนชีพได้ทันทีนะคะแล้วก็มีออกซิเจนนะคะมีเตียงนะคะไว้สำหรับ ให้ผู้ป่วย ดูแลนะคะนอนพักหรือว่าถ้าอาการไม่ดีนะคะเราก็มีรถ refer นะคะจอดอยู่ด้านนอกนะคะส่งไปโรงพยาบาลได้ทันทีค่ะ ต่อไปนะคะเป็นจุดที่เก้านะคะเป็นจุด รับคำแนะนำรับใบนัดนะคะหลังฉีดวัคซีนนะคะเนื่องจาก ผู้ที่ฉีดวัคซีนนะคะเราก็จะต้องแนะนำการปฏิบัติตัวนะคะว่าเราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรดูแลสุขภาพอย่างไรแล้วก็ ให้ใบนัดนะคะว่า ถ้าเป็นเข็มที่หนึ่งเราจะนัดฉีดเข็มที่สองวันที่เท่าไหร่นะคะในระหว่างของ การ หลังฉีดวัคซีนแล้วนะคะท่านมีอาการท่านจะ ติดต่อมาอย่างไรนะคะซึ่งจุดนี้นะคะก็จะให้คำแนะนำนะคะแล้วก็รับ เอกสารใบนัดก่อนกลับบ้านนะคะจุดที่สิบนะคะเป็นจุดลงข้อมูลนะคะแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะคะ ท่านที่มาฉีดวัคซีนทุกท่านนะคะก็จะโหลด แอปพลิเคชันหมอพร้อมมาซึ่งหลังจากที่ท่านฉีดวัคซีนครบสอง สองเข็มสองโดสแล้วเนี่ยนะคะ แอปพลิเคชันหมอพร้อมนะคะก็จะออกใบรับรองให้ท่าน ซึ่งหากท่านฉีดครบแล้วท่านก็จะสามารถนำ ใบ certificate นะคะในแอปพลิเคชันหมอพร้อมเนี่ย นำไปอ้างนะคะในการเดินทางออกไปในจังหวัดต่างๆหรือในที่ต่างๆนะคะโดยที่ ไม่ต้องกักตัวนะคะเราสามารถปริ้นออกมาเป็นเอกสารก็ได้หรือเราจะเปิดแอปพลิเคชันในมือถือของเราให้กับ ระหว่างทางที่เราไปหรือว่าจังหวัดไหนที่เราไปให้เขาดูได้ว่าเราได้ฉีดวัคซีนแล้วเรียบร้อยค่ะก็หวังว่านะคะชาวนาโพของเรา จะได้รับวัคซีนกันทั่วหน้าแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะคะสวัสดีค่ะ นี้นะคะเราก็มา ขอสัมภาษณ์นะคะคุณ ลานีนะคะของ รานีเรสซิเดนต์นะคะว่า
คุณนำชาติ
การฉีดวัคซีนนะคะน่ากลัวไหมแล้วก็เราควรจะมาฉีดหรือเปล่านะคะเชิญค่ะ
ค่ะการฉีดวัคซีน
อยากให้เชิญชวน
การฉีดวัคซีนโควิดนะคะ ไม่ไม่ได้น่ากลัวเลยค่ะ
นำชาตาสัตว์ภูค่ะ
แล้วเลยอยากให้ทุกท่านไม่ต้องกลัวนะคะ การมาฉีดวัคซีนมันจะเป็นการป้องกันเราได้อย่างดีเลยค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะ มดเจ็บเออมดกัดยังเจ็บกว่ามากเลย ยังไงก็ก็เชิญนะคะ เพื่อสุขภาพของเราเองค่ะ แล้วก็สุขภาพของคนรอบตัวเราด้วย เชิญชวนทุกท่านนะคะและขอขอบคุณทางโรงพยาบาลนาโพที่ให้ความกรุณาในการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดครั้งนี้ขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการวราพงษ์ พรหมไทยสงฆ์นะคะท่านเป็นประธานกลุ่มนาโพหนึ่งนะคะก็อยากจะ ให้ท่านนะคะช่วยเชิญชวนนะคะเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะว่า
คุณสมหวัง
น่ากลัวไหมมาฉีดดีหรือเปล่านะคะเชิญค่ะท่านคะ
ครับ โรคทุกโรคต้องมีภูมิคุ้มกันครับ วันนี้ทาง โรงพยาบาลทางสาธารณสุขจังหวัดส่งวัคซีนมาให้เพื่อเป็นเกราะป้องกัน ท่านเขายื่นเสื้อเกราะให้ท่านแล้วท่านไม่มาเอาเสื้อเกราะ ท่านจะทำยังไง เพราะท่านมีโอกาสดีกว่าทุกคนแล้วครับ ฉีดเถอะครับไม่เป็นไรหรอก ผมฉีดมาสองเข็มแล้วยังสบายดีปกติ
ค่ะ
เจ็บนิดๆเดียวแค่ไม่ไม่ถึงมดกัดด้วยนะครับ
คุณกฤษชัยวงศ์สกุลภักดีค่ะ
เพื่อรักษาสุขภาพต้านภัยโควิด ก็เชิญชวนทุกท่าน
เชิญที่จุดแปดค่ะ
มาฉีดวัคซีนด้วยกันครับผม
ค่ะ